พ่อบทรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้ Honda City ท้าย Z นะครับผม จดทะเบียนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มานำเสนอให้กับผู้ชม ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม คันนี้ City นะครับเครื่อง VTEC เกียร์ออโต้นะครับผม รถคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษี ไม่ขาดนะครับต่อเรียบร้อยแล้วถึงปีหกเก้านะครับผม คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาชมรายละเอียดรถกันนะครับผม รถสวยนะครับรถได้เดิมไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับคันนี้ รถขับขี่ดีช่วงลงช่วงล่างดียางดีทั้งสี่เส้นนะครับผม สีสันมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผม ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ คันนี้ถ้าลูกค้าจะให้โอนด้วยเราเก็บค่าโอนแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมคันนี้เพราะคันนี้ต้องมีเปลี่ยนแผ่นป้ายนะครับผม ส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผม ค่าส่งลูกค้าต้องออกเองนะครับ ไฟทงไฟท้ายสวยนะครับนี่ครับ City ท้าย Z นะครับผม ได้เครื่อง VTEC ด้วยนะตัวเนี้ย ราคานี้คุ้มแน่นอนครับผม ตำหนินะครับนี่ตรงนี้มีปูดๆนิดนึงนะแล้วก็มีรอยเนี่ยนะ ดูยางนะครับเนี่ยดู เนื้อยางดอกยางยางปียี่สิบสี่นะ ยางปียี่สิบสี่นะครับผมท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้ได้ดิสเบรกหลังด้วยนะ ล้อก็ยังเป็นล้อแม็กเดิมนะครับล้อแม็กขอบสิบ สี่นะครับผมขอบสิบสี่เดิมโรงงาน นี่ดูดู ดอกยางหนาๆนะครับใช้ยาวๆไปเลยนะครับผม กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะ ภาษีหกเก้านะครับผม ดูกระจก ไม่มีแตกร้าวนะ หลังคาสวยไม่มีผุนะครับ ก็จะมีสีลอกๆบ้างนะครับเนี่ย ดูภายในนะครับ เดิมกิ๊บเลย เนี่ยดูเบาะ รถราคาหลักหมื่นอารมณ์ขับหลักแสนนะครับเนี่ยคันนี้ ใครได้ไปโชคดีแน่นอนครับผม เกียร์ออโต้เปลี่ยนดีเปลี่ยนนิ่มนะครับผมเบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีแตกเลยนะเนี่ยดู เก๊เก็บของก็ปิดเปิดได้นะครับผมนี่ นี่ ช่องแอร์สวยงามนะครับ ทุกอย่างเดิมๆเดิมๆจากโรงงาน เดิมอีหลี ดู โลโก้วิทยุยัง Honda อยู่เลยนะครับ ช่องแอร์ต่างๆสวยนะครับผม นี่ เบาะเดิมโรงงานนะจ๊ะไม่มีขาดเลย พวงมาลัยเดิมๆนะครับ หลังคาสวยไหม สวยแน่นอนครับผม นี่ดู คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดูนะจ๊ะ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม แผงประตูสวยนะ นี่แผงประตูสวย ผ้าเดิมนะเนี่ย ลายเดียวกันกับเบาะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลุดนิดนึงนะครับธรรมดานะครับรถเก่า นี่ นี่ไม่หักนะ ประตูเป็นไงปิดนิ่มซะด้วย อ่ะปิดนิ่มนะดูดิ ดูคิ้วสแตนเลสดูดิ อ่ะสวยนะ นะครับสวยสวยสวย ดูสวย โอ้โห สามหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มไปหรือเปล่า ดู นะครับ ขับใช้งานนะครับแถวหมู่บ้านแถวบ้านนะครับ ไปวัดไปวาพาคุณพ่อไปหาหมอนะครับสบายสบายเลยคันนี้ นะครับ สวยไหมครับเนี่ยอันนี้ก็มีหลุดบ้างนะเนี่ย เดี๋ยวกาวติดให้นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะเออไม่เคยติดแก๊สด้วย รถได้เดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ดูฝั่งนี้นะ นี่ครับสวย ถือว่าเป็นรถที่สวยนะครับ อายุเก่าขนาดนี้แต่ก็ยัง ดูดิเบาะไม่มีขาดเลย สวยสะอาดนะครับ เจ้าของเดิมรักษาดีนะเนี่ย ดู โอ้ย อ่อนซอนเจ้าของเดิมแท้ ดู โอ้สามหมื่นเก้านะครับ คันนี้สามหมื่นเก้า ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับ นี่ สวยกิ๊บ ดูน็อตนะ ไม่มีตีงไม่มีขยับดูดูดู ไม่เคยถอดทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียว นี่ดู สติกเกอร์อยู่ครบเลยเห็นไหมครับ พวงมาลัยเดิมๆคลาสสิก มี Airbag เอ บี เอส ด้วยนะ อ่า หน้าปัดเรือนไม้นะครับ ดูสวยนะ เลขไมล์เท่าไหร่ดูเอานะครับเนี่ย นั่นแน่แต่ดังนะจ๊ะ อ่าดูท้ายดูท้าย ท้ายสวยนะเนี่ยเหรียญบาทยังอยู่นะ ดูร่องน้ำร่องตะเข็บ รางน้ำสวยนะเนี่ยไม่มีผุเลย คันนี้ดูแลดีๆใช้ไปสักสิบปีก็พอแล้วครับ เออใช้สักสิบปีก็พอละคันนี้ ดู กระจกหน้ากระจกหลังไม่มีแตกนะครับของเดิมโรงงานนะครับผม ดูรางน้ำ สวยกิ๊บเลย นี่ เหรียญบาทอยู่ครบ ไปสตาร์ทเครื่องรอเลยก็ได้ นี่ ด้านหลัง ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผม นี่ให้น้องสตาร์ทแล้วนะครับนี่ ดูดิสวยกิ๊บเลย โอ้ งามหลายงามหลายพูดนะ เครื่องมือมีให้นะครับไอ้แม่แรงนะครับผม ดูยางอะไหล่ของเดิมนะครับผม ไม่มีรอยเจาะติดตั้งแก๊สนะครับ โอ้โห รถแบบนี้ไม่ซื้อ แล้วจะเสียใจเดี๋ยวดู ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะ นี่ครับ ฝาท้ายเดิมๆเลยเนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานเนี่ย ปิดปุ๊บ โอ้โหปิดนิ่มสนิทด้วยนะครับผม นี่ครับยาง ฟังเสียงเครื่องเนี่ยนี่สตาร์ทแล้วนะนี่ อืม พร้อมเฉิดฉายแน่นอนครับราคานี้ สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ เครื่อง VTEC นะครับนี่เห็นไหม ได้เครื่อง VTEC ด้วย แผ่นเพจเดิมๆนะครับเนี่ย เปิดแอร์เปิดไฟนะครับเครื่องยังนิ่งเลยนะครับเปิดแอร์เปิดไฟแล้วเนี่ยเครื่องนิ่งๆไม่มีสั่นนะ รถขับขี่ดีเกียร์ดีเปลี่ยนดีทุกเกียร์นะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่มีกระตุกนะครับผม แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ ดู น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้ ขับดีดี Honda City แน่นอนครับผม ไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าติดครบหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สวยๆเลย อ่าแดดเริ่มมาแล้วปิดเลยครับ ปิดเลยครับผมปิดเลย เจ้าหน้าที่เราปิดฝากระโปรงก่อน กันชนมีรอยนะนี่ตรงนี้มีรอยนะ หรือถ้าอยากให้เราเก็บงานให้เก็บสีให้ก็โทรคุยกันได้นะครับว่าเก็บสีให้หน่อย เก็บทั้งคันเท่าไหร่อะไรยังไงแจ้งเรามาได้นะครับ นะครับ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทค่าโอน ต้องจ่ายต่างหากนะครับผม Honda City ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผมเกียร์ออโต้ รถเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับผมค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าพ่อบุตรรถบ้านเจอเราแน่นอนนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถอยากให้เราไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผม แต่ลูกค้าต้องโอนมัดจำมาเท่านั้นนะครับผมไม่มีระบบใจแลกใจนะครับผม ลูกค้าต้องมัดจำเท่านั้นนะครับ ถึงจะปิดการซื้อขายได้นะครับ อยู่ที่ไหนเราส่งให้ได้หมดนะครับผม สอบถามเพิ่มเติมก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม มีเบอร์เดียวนะครับ สามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผม สามารถวิดีโอคอลได้นะครับก่อนซื้อนะ หรือคิดว่าดูในคลิปนี้แล้วพอใจแล้วก็ โทรมาจองกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกๆท่านนะครับผมชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
Okay, let's go.